Mercedes-Benz E สามร้อย e จัดหนักลดราคาสูงถึง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเลยครับ วันนี้ลดอีกรุ่นแล้วครับสำหรับ Mercedes-Benz เจ้าตัว E สามร้อย e Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ รุ่นนี้ มันมี สอง รุ่นเนาะก็คือจะเป็นตัวที่เป็น Avantgarde ราคาเดิมมันอยู่ที่ สามล้านสี่แสน บาทครับ ตอนนี้เหลือ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ลดไป หกแสนสามหมื่น บาทครับ และรุ่นตัวท็อปเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ สี่ล้านสองหมื่น บาทเลยนะครับ ตอนนี้ราคาใหม่เหลือ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ลดไป สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเต็มๆ และราคาเดียวทั่วประเทศเป็น One Price แล้วครับสำหรับ Mercedes-Benz ยุคใหม่แบบนี้ และยังมาพร้อมกับการรับประกันตัวรถที่เป็น คุณภาพตัวรถนะครับ นาน สาม ปีแบบไม่จำกัดระยะทางแล้วด้วยอันนี้มีการเพิ่มเติมมาเนาะแล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดของเขานะครับ นาน สิบ ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเช่นเดียวกัน ฟรีค่าบำรุงรักษานะครับ นาน สาม ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วย และมีการฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีครับ คันนี้ยังได้ประกันแค่ หนึ่ง ปีเหมือนเดิมครับ เอาละครับ วันนี้ก็ได้มีข่าวสารสั้นๆนะครับสำหรับการลดราคารถยนต์ของ Mercedes-Benz นะครับ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ